กองทัพบกไทยจะส่งรถถังประจันบาน VT4 ออกขยี้ข้าศึกบุกไม่ถอยตัดเส้นทางเติมกำลังของกองทัพเขมรผู้ลุกลาน บนปมความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นกองทัพบกไทยจะส่งรถถัง VT4 ที่เป็นรถถังที่มีความทันสมัยของกองทัพบกที่ใช้การควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดมีน้ำหนัก 52 ตัน ปืนใหญ่รถถังมีขนาด 125 มิลลิเมตรบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ ความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุดบนถนน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 5 เมตร มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศในรถ มีระบบแจ้งเตือนป้องกันภัย ใช้กล้องในการยิงปืนและถอยรถโดยที่ทหารไม่ต้องออกจากป้อมปืน โดยในวันนี้ 27 กรกฎาคม เขมรเปิดฉากปะทะตั้งแต่เช้านะครับ ยิงจรวด BM-21 ใส่บ้านเรือนประชาชนและก็ปราสาทตาเมือนธมโบราณสถานอันเก่าแก่ของไทย กองทัพบกไทยได้ลุกกลับตอบโต้กองทัพเขมรอย่างหนัก ต่อมาใน Facebook ของกองทัพบกได้โพสต์ข้อความระบุว่ารถถัง VT4 ออกแล้วขยี้ข้าศึกบุกไม่ถอยตัดเส้นทางเติมกำลังของกองทัพเขมร ส่วนทางด้านบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาควานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้ว่าเขมรไม่จริงใจหยุดยิงหลังจากรับปากกับประธานาธิบดีทรัมป์แถมพวกเขมรก็เล็งเป้าไปที่บ้านเรือนพลเรือนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมาก และเมื่อเช้านี้ทหารไทยก็ได้ยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าจากทหารเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตั้งแต่เช้ามืดวันนี้เขมรพยายามที่จะยึดคืนปราสาทตาควายคืนจากทหารกองทัพไทยพยายามส่งกำลังคนเป็นพันไปยังปราสาทตาควายแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะสู้กับทหารไทยได้ทหารของกองทัพเขมรในตอนนี้เหมือนกับกำลังบ้าคลั่งนะครับเพราะว่าปากบอกว่าจะหยุดเจรจาแต่ว่าก็ยิงก่อนเปิดก่อนตลอดซึ่งในวันนี้กองทัพเขมรก็เปิดก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณตี 4ของเช้าวันนี้ และลูกกระสุนปืนใหญ่ก็ยังคงยิงสนั่นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งการกระทำเหล่านี้น่าจะมาจากความแค้นของทหารเขมรหรือเปล่านะครับเพราะว่ากองทัพเขมรสูญเสียกำลังพลไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งบางแหล่งข่าวอ้างว่ากองทัพเขมรสูญเสียกำลังพลไปแล้วเป็นพันนะครับในช่วงเวลาที่ปะทะกัน 3-4 วันที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็เมื่อวานกองทัพเขมรก็ได้สูญเสีย นายทหารระดับสูงระดับยศนายพลนะครับก็ได้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงอีก1คนส่วนทหารไทยของเราก็มีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับก็ยอมให้ทหารเขมรขึ้นมาเก็บร่างของทหารเขมรที่เสียชีวิตตามจุดปะทะหลายๆจุดแต่ว่าในตอนนี้เวลาเที่ยงวันของวันนี้นะครับสถานการณ์ในตะเข็บชายแดนไทยเขมรทหารเขมรได้สั่งให้กองกำลังทหารของเขมรถอนออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ดูจะผิดแปลกกว่าปกตินะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ากองทัพเขมรอาจจะใช้อาวุธประสิทธิภาพสูงนั่นก็คือระบบจรวดและลำกล้อง PHL03 ที่เป็น อาวุธทำลายล้างสูงของกองทัพเขมรที่กองทัพเขมรได้เคลื่อนย้าย PHL03 มาประชิดชายแดนไทยเขมรตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับทหารไทยของเราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนทหารเขมรกำลังบ้าเลือดอยู่แต่ว่าทางกองทัพไทยก็ได้ประกาศว่าเตรียมความพร้อมในการรับมือกับระบบจรวดและลำกล้อง PHL03 ของกองทัพเขมรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจัดการ PHL03 ได้ก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าระบบจรวดลำกล้องรุ่นนี้มีระยะยิงไกลถึง130 กิโลเมตรนะครับแต่ประเทศไทยของเราก็มีอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงยิงไกลไม่แพ้ PHL03 นะครับแถมยิงได้ไกลกว่าถึง300 กิโลเมตรและพร้อมที่จะถล่มโจมตีกองทัพเขมรถ้าหากว่าเขมรใช้อาวุธหนักการปะทะกันก็จะเป็นการปะทะกันโดยการใช้อาวุธหนักทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้นี้ก็มีข่าวด่วนมานะครับว่าทหารไทยสามารถที่จะทำลายระบบจรวดและลำกล้อง PHL03 ของกองทัพเขมรไปได้แล้วนะครับส่วนจำนวนของ PHL03 ที่ถูกทำลายยังไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่าน่าจะโดนไปแล้วนะครับโดยส่วนตัวก็คิดไปแล้วนะครับว่าถ้าหากเขมรส่งมาตอนไหนก็ไม่น่าที่ จะรอดนะครับส่งมาตอนไหนก็ถูกทำลายตอนนั้นยิงเข้ามาใกล้ๆตะเข็บชายแดนก็ไม่น่ารอดนะครับสำหรับ PHL03 ที่เขมร โดยเฉพาะฮุนเซนนะครับอวดอ้างว่าเป็นอาวุธทีเด็ดของกองทัพเขมรสามารถที่จะยิงไกลเข้าไปลึกเข้าไปในดินแดนของทางฝั่งไทยสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศไทยได้นะครับส่วนความคืบหน้าของการทำลาย PHL03 จะเป็นยังไงก็คงต้องรอแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งช่องโหนกระสุนของเราก็จะติดตามเรื่องนี้แล้วก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับกองทัพไทยจัดหารถถัง VT4 จากประเทศจีนมาประจำการในกองทัพบกกว่า 60 คันและการออกปฏิบัติการของรถถังประจัญบาน VT4 ของกองทัพบกไทยในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในการปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบจริงที่ชายแดนไทยเขมรกองทัพไทยมีความเป็น balance of power มีการจัดหาอาวุธจากประเทศมหาอำนาจมากมายหลายประเทศในส่วนของรถถังกองทัพบกมีการจัดหารถถังจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นรถถัง T-84 โอพลอตจากประเทศยูเครน M60 M48 M41 และรถถังสติงเลย์จากสหรัฐอเมริกาและรถถังเบาสกอร์เปียนจากสหราชอาณาจักรและในวันนี้รถถัง VT4 ของกองทัพบกไทยจะได้ออกสู่สนามรบเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก VTC เป็นรถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาเทคโนโลยีระบบการยิงระบบป้องกันการยิงและควบคุมบังคับบัญชาด้วยระบบดิจิทัลจัดเป็นรถถังในเจเนอเรชันที่ 4 รถถัง VT4 จำนวน 60 คันประจำการอยู่ในกองทัพภาคที่ 2 กระจายอยู่ทั่วภาคอีสานและงานนี้เขมรจะได้เจอกับรถถังที่มีความทันสมัยอันดับต้นๆของโลกรถถัง VTC อาจจะไม่ใช่รถถังที่ดีที่สุดในกองทัพบกไทยอย่างเป็นทางการ แต่เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่กองทัพบกไทยเลือกใช้และมีประสิทธิภาพสูง เป็นที่รู้จักในด้านเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยและระบบอาวุธที่ทรงพลัง VT4 หรือ MBT 3000 ผลิตจากประเทศจีน เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่กองทัพบกไทยนำเข้าประจำการ แทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 และ M60 โดยไทยเป็นลูกค้าต่างประเทศรายแรกของรถถัง VT4 โดยเริ่มสั่งซื้อครั้งแรกในปีพ.ศ. 2559 จำนวน 28 คันด้วยงบประมาณมากกว่า 5,000 ล้านบาท จากนั้นก็ทยอยสั่งซื้อเพิ่มอีกหลายครั้ง จนปัจจุบันนี้มีประจำการกว่า 60 คันในหลายหน่วยรบของกองทัพบกไทย VT4 มีปืนหลัก 125 มิลลิเมตรลำท่อไร้เกลียว อาวุธรองมีปืนกลต่อสู้อากาศยาน 12.7 มิลลิเมตร ปืนกล 7.62 มิลลิเมตร มีพิสัยปฏิบัติการ 500 กิโลเมตร ในความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถังมีระบบป้องกันตนเอง ป้อมปืนมีลักษณะทำมุมกับวิถีกระสุน รูปทรงภายนอกของรถถัง VT4 คล้ายๆกับรถถังทางฝั่งตะวันตก ตัวรถถัง VT4 มีเกราะและมีระบบยิงระเบิดป้องกันตัวเอง และอุปกรณ์เลเซอร์เตือนภัย มีระบบการยืนยันตัวตนของการเป็นพันธมิตรหรือศัตรู ป้องกันอาวุธชีวภาพ ระบบป้องกันการระเบิด ระบบดับเพลิง และเครื่องปรับอากาศ ติดตั้งอยู่ในรถถัง VT4 และถือเป็นรถถังรุ่นเดียวของประเทศไทยที่มีเครื่องปรับอากาศอยู่ในรถส่วนกองทัพเขมรมีรถถัง T-54 แล้วก็ T-55 ของอดีตสหภาพโซเวียตประจำการอยู่ในกองทัพบกของเขมรหลายร้อยคัน ถึงรถถังเขมรจะมีเยอะแต่ว่าใช้งานจริงๆก็คงไม่กี่สิบคัน แถมยังเป็นรถถังเก่าที่มีอายุหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยอดีตสหภาพโซเวียต หลังจากที่เมื่อวานนี้กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินยาร์39กริปเพนของกองบิน 7 สุราษฎร์ธานีเข้าสู่สนามรบและเป็นครั้งแรกของเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท multirole fighter ยาร์39กริปเพนที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในสงครามจริงๆ สื่อด้านการกลาโหมทั่วโลกเผยแพร่ข่าวเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท multirole fighter ยาร์39กริปเพนของบริษัทซาบสวีเดนถูกส่งเข้าไปปฏิบัติหน้าที่รบจริงเป็นครั้งแรกในโลกในเหตุปะทะกันระหว่างประเทศไทยกับเขมรโดยไทยใช้เครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทยาร์39กริปเพนของซาบสวีเดนและ F-16 ของล็อกฮีดมาตินสหรัฐอเมริกาปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินใกล้ชายแดนไทยเขมรและสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเขมรอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาโดยเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทกริปเพนและเครื่องบิน F-16 ถูกใช้งานในการทำลายเป้าหมายของศัตรูรวมถึงที่ตั้งปืนใหญ่โดยใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 ปฏิบัติหน้าที่สำเร็จและบินกลับฐานอย่างปลอดภัยและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ